อ,อ๋เจ้าอ,อยู่หลังคาคุณพ้าโอ้เก่งหลายเก่งหลายพวกนี่พวกบ่อได้ขึ้นนะพวกนี้นะฮัลโหลสบายดียอ้บุญเสียงนคนหลอ่อประจำหมู่บ้านคอนแก้วขึ้นหลังคา่เขาอยูบว่าเจ้านะขึ้นบ่อได้ก็คือว่าแถาเลยนะอันนี้แหละของคุ้มบ้านคนแก้ววะนี่ฮัน แล้วบ่มือนี้ันบอกบาถึงนะมือแรงลงแรงขนาดสีแล้วอยู่นะ<อ>ถ้าทายสบายดีอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้นี่ยคือมุงแล้วนะหลังจากเมื่อวานนี่ก็มามืดมือเจนด้อยู่เทิงนั่นสบายดีกันบา้าฮัลโหลสบายดี ขึ้นไปอย่างหลายคนแท้เนาะคุ้มคนแก้วอยากร่วมมือร่วมใจจังหน่อยนะเออเมฆเอ้ยไปหลายๆบางตะเวนข้าเจ้าห้อนอยู่เทิงนะมองนี่แถวคุ้มคนแก้วพี่น้องเอ้ยเพื่อนกะมุงหาก็ได้สองแผ่นตายแลยสองแผ่นอ๋อสี่ห้าแผ่นหร้วเปล่าข่ตาเหล่ันะขอโทษเด้อเด้อ เอาสู้สู้ถายนะเอามบ้านสร<ข>้าหน,นึเออนั่นละ่ะเพิ่นบอกถ่ายเพิ่นเลยร้ายเนี่เอาปุดยได้ซื้อเอาเอาสู้สูส้นะอันนี้ไปไอ้นุ๊กเขานะอันนี้ก็ของคุ้มบ้านท่าแคนเฮานะโอ้ได้หลายเติบแล้วโอ้ทางคุณกันยนี่ยไอ้เขียวก็เนี่ยไอ้ยนี่ยไอ้เล่งขเขา โอ้ได oh, ้หลายเติบแล้วพี yeah. well, ่น้องเลยอยู่ใส่แดนเฮาอยู่ใส่ก้อนนี่นะแดนบ้านเฮานะของพุ่นเลยอันนี้ไหไหมเฮาเออนายบ้านเฮานายบ้านเฮาคือหาวก่อน สบายดีสบายดีห้อนกันอยู่บนน้อทางในเนาะเออเฉพาะเสงพากันนั่งนาแน่นเนาะแถวนี้นะเข้าในใดจนไปขึ้นเข้ามือรงมีเครื่องมือพี่คือขากนี่คือบอกขึ้นกันต่อมันต้องมุงไปที่มุงเป็นแถวไปก่อนเอ สถานการณ์ตอนนี้เฮากำมุงมาได้ประมาณ10%แล้วพี่น้องเลยเนาะ,ะเขาแรงเขาง่ายแล้วหว้องหิ้วห้องห้องแล้วแม่นนะไนอ้อเป็นอะไดรยังเบื่องมาเกินใจหลายคนเบียกเงินกระผัดมีเบียกงานทุนงานเบียกเงินกัะหลายเนาะำรอบพลานนา,า,าที่นั่นแหละโอเคสู้สู้โอ้ยไอ้เขียวข่อยห้อนบ่ไอ้เป็นกำลังใจให้อ๋อหน,นาวเจ้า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 อย่าประสซดข่อยหลายเจ้าก็ไดไอ้ ก่อยก็เป็นกําลังใจให้เจ้านี่ล่ะอ้ายเอ้ยกําลังดีสู้ๆจ้า